สวัสดีค่ะ วันนี้แฟนมาพรีวิวเกมระหว่างลิเวอร์พูลเจอกับคริสตัลพาเลซนะคะ ก็จะเป็น ศึกคอมมูนิตี้ชิลด์ที่เขาแบบว่าจะแข่งกันก่อนเปิดลีกนะคะ ปี 2025-26 เนาะ โดยเขาจะนำ2ทีมที่ชนะจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แล้วก็ FA คัพบอลถ้วยนะคะ บอลถ้วยสูงสุดของอังกฤษ มาเจอกัน ซึ่งก็คือคริสตัลพาเลซกับลิเวอร์พูล คือ2ทีมนี้เจอกันครั้งล่าสุดนะคะ ในศึกพรีเมียร์ลีกแมตช์ปิดฤดูกาล ก่อนเปิดฤดูกาลก็ยังต้องเจอกันอีก ซึ่งแมตช์ก่อนปิดฤดูกาลนะคะ ก็ทำการเสมอไป 1-1 แล้วมันก็จะมีมีมเยอะมากในแมตช์นั้น แมตช์นั้นคือบอกเลยว่าเกือบแพ้โอ้ยคริสตัลพาเลซไม่ได้แบบ อันนี้เลยนะ น่ากลัวเลยนะ ชนะแมนซีได้ในศึก FA คัพอ่ะโอ้ยถือว่าสุดสุดเหมือนกัน ก็แมตช์นั้นนะคะ มันก็จะมีมีมที่กราฟโดนใบแดงไล่ออก ทำให้เจอกันใน 10-11 นั่นแหละ อันนี้ก็เลยฮาหน่อยเกือบแบบว่าฉลองแชมป์แบบแพ้ แต่ยังดีที่เสมอ 1-1 นะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องแบบตลกขบขันไป คือพูดถึงในแมตช์นี้นะคะ ก็จะมาพรีวิวว่า11 ตัวจริงที่อาร์เนอร์สล็อตคิดว่าจะเอาลงก็คือ เอาง่ายๆว่าแมตช์นี้อาจจะ ทดลองนักเตะที่จะใช้จริงในพรีเมียร์ลีกที่จะแข่งกันในสัปดาห์หน้านะคะ ก็ต้องมา ดูกันว่าสล็อตจะจัดยังไง แต่ในความคิดแฟนน่าจะจัดระบบเดิมแหละก็คือ 4-2-3-1 นะคะ โดยมือประตู น่าจะพักอลิซอนไว้ เพราะอลิซอนน่าจะมีเกี่ยวกับ ไม่สะดวกไม่ว่าง ทางฝั่ง แบ็คแบดลี่ก็อาจจะพักเพราะว่าน้องเจ็บนะคะ 11 ตัวจริงที่คาดการณ์นะคะ ก็ทางหลังก็จะน่าจะมีเวอร์จิลฟานไดโกนาเต้ ฟิมปง แล้วก็เคอร์เคส ส่วนกลางแฟนคิดว่าน่าจะยังจับโซโบเล่นคู่กับกราฟอยู่ แล้วก็ให้ทางฝั่งฟลอเรียนเวียตเข้ามาทดลองระบบ อาจจะยังต้องพักแม็กไว้ หรืออาจจะครึ่งหลังอาจจะสลับแม็กลงมาก็ได้ ทางฝั่งหน้านะคะ คิดว่ายังไงก็ต้องน่าจะต้องได้ใช้กักโป เพราะว่าอาร์เนอร์น่าจะให้โอกาสกักโปอยู่นะ เพราะว่าทางฝั่งกักโปอ่ะดีอาร์ตไม่มีใครแล้ว ก็ต้องแบบ อาจจะสลับ ลงอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องรอดูกันว่าจะจัดระบบยังไง ก็มีซาร่า แล้วก็ นาเปาคนใหม่ของเรา เอกิติเก้ <laughs> คือแบบว่าจะพูดชื่อกองหน้าคนใหม่นี่คือแบบต้องคิดในหัวสมองสตันก่อน เพราะว่าชื่อมันออกเสียงยากมาก คือแบบอยากให้ตั้งมีฉายาใครก็ได้แบบตั้งฉายาให้น้องหน่อยแบบให้เรียกง่ายๆเหมือน feel แบบกราฟอะไรอย่างเงี้ยเหมือนโซโบอย่างเงี้ยจากโซบนิกโซบไลอ่ะก็เป็นโซโบ กราฟกราฟแบงเนี่ยก็น้องกราฟเดี๋ยวรอคนมาตั้งฉายาหน้าเป้าคนใหม่ของเรานะคะ ว่าจะเรียกว่าอะไรเอ่ยอันนี้แฟร์ก็ลองเหมือนกัน ทางฝั่งคริสตันเนี่ยก็น่าจะจัด 11 ตัวจริงผู้เล่นแบบมาสู้เลย อันนี้จะเป็นสนามกลางที่เวมบลีย์นะคะ ที่อังกฤษเลย ก็ต้องมารอลุ้นกัน ตอนนี้คือเช้ามากเช้าวันอาทิตย์ 7 โมง มันก็เลยแบบว่าอาจจะปั๊มปั๊มเปิดเปิดหน่อยนะคะ แข่งกัน 3 ทุ่มนะ ก็คือ ทางช่อง โมโนแม็กมั้ง ยังไงทุกคนไปติดตามได้นะคะ อาจจะเป็นแบบว่าได้ลุ้นฟอร์ม ได้ลุ้นอะไรก่อนที่จะเปิดพรีเมียร์ลีกจริงๆ ก็มาดูทีมรัก วันนี้ก็จัดเต็มในการใส่เสื้อแต่เช้าเลย เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ จะมา preview อีกทีนึงว่าหลังเกมเป็นยังไง แล้วก็ระบบทีมมันโอเคไหมในการแบบเปลี่ยนนักเตะผู้เล่นค่อนข้างที่จะเยอะเลยแหละ เดี๋ยวเจอกันอีกทีนะคะ ยังไงฝากกดไลค์ด้วยนะ เริ่มลีกแล้วทุกคนไปมันกัน